สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แม่นันนำเสนอเมนูแกงหน่อไม้ส้มเนาะ แกงหน่อไม้ส้ม แกงปลาดุกใส่หน่อไม้ส้มจ้าพี่น้อง ขั้นตอนวิธีการทำก็บ่ยากอีหยังเนาะพี่น้อง อันนี้มันสุกแล้วเนาะจ้ะเนาะ เอาหน่อไม้ดองหรือว่าหน่อไม้ส้มของเราอะ ต้มน้ำทิ้งน้ำหนึ่งเนาะจ้ะ ถ้าใครที่ไม่ชอบเปรี้ยวเกินไปเนาะ หรือว่าหน่อไม้ที่เราดองไว้อาจจะเค็มจนเกินไปก็ได้ เราจะต้มน้ำทิ้งหนึ่งครั้ง แล้วก็เรามาตั้งน้ำให้เดือด แล้วเราก็ใส่พริกแกงธรรมดานี่แหละพี่น้อง พริกแกงแบบทางภาคอีสานเฮาเนาะ แล้วก็เฮาก็เอาเนื้อปลาลงไปใส่เนาะพี่น้อง อันนี้ฉีกใบมะกรูดใส่ด้วยนะคะเนี่ย ให้มันหอมๆ เนาะ แกงหน่อไม้ส้มเราจะไม่ใส่ปลาร้านะคะ อันนี้คือเนื้อปลา อันนั้นไข่เขาเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็สุกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ใส่เกลือนิดนึง แล้วก็ใส่แป้งหวานลงไปเนาะพี่น้อง บ่ได้มีขั้นตอนอิหยังมากมาย ง่ายๆ เนาะ แกงแบบภาคอีสานเนาะจ้ะเนาะ ไม่ได้แกงส้มเหมือนทางภาคใต้หรือว่าทางภาคกลางนะคะ อันนี้เราแกงแบบบ้านๆ อีสานบ้านเรากินแบบนี้เนาะพี่น้อง ก็แค่นี้แหละจ้า บ่ได้เฮ็ดอิหยังมากมายเนาะ ทุบตะไคร้ใส่ลงไปด้วย มันก็สิบ่คาวเนาะพี่น้อง หน่อไม้เราไม่ได้สับนะคะ หน่อไม้เราทำแบบเป็นแว่นเนาะ ถ้าใครที่ชอบเปรี้ยวก็ไม่ต้องต้มน้ำทิ้งก็ได้ แม่นันไม่ชอบเปรี้ยวเนาะ ก็เลยต้มน้ำทิ้งเนาะจ้ะ ชิมดูรสชาติเนาะจ้ะเนาะ ได้แล้วจ้ะ ได้แล้ว เสร็จแล้วค่ะทุกคน เนื้อปลาเราก็สุกแล้วเนาะ ทีนี้แม่นันก็จะใส่แมงลักลงไปเลยนะคะ อร่อย ใส่แมงลักแล้วก็ปิดแก๊สเลยนะคะทุกคน แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จพิธี แกงหน่อไม้ดองหรือว่าหน่อไม้ส้มนะจ๊ะ หอมพี่น้องเอ้ย หอม สูตรใครก็สูตรใครเด้อพี่น้อง สูตรแม่นันทำแบบนี้เนาะ แต่ละภาคแต่ละพื้นที่ก็ทำกับข้าวไม่เหมือนกันเนาะจ้ะ ถ้าใครชอบกินแบบนี้ก็ลองทำดูนะคะ เมนูง่ายๆ เมนูอีสานนะจ๊ะเนาะ วันนี้แม่นันก็ขออนุญาตจบคลิปแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย